ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ มาหา กาแฟกินกันตอนเช้าๆก่อน
มาถ่ายรูปป่ะ
ร้านนี้ชื่อ
ยืน
Early Owls ค่ะ
ความเหนื่อยจากการตะลอนเที่ยวเชียงรายมา 3 วัน 2 คืน วันนี้เราสองคนก็เลยเลือกที่จะพักผ่อนอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่กัน 1 วัน โดยเริ่มจากคาเฟ่เป็นที่แรกค่ะ ที่นี่คือ Early Owls Cafe นะคะ อยู่แถวแถวถนนช้างเผือกในตัวเมืองเชียงใหม่ เป็นคาเฟ่บ้านไม้เก่าในสวนสีเขียวกว้างๆ โดยมีต้นไม้ใหญ่คอยให้ร่มเงา แล้วก็ยังมีบึงน้ำคอยให้ความสดชื่นอีกด้วย
มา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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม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  อืมอืมอืม
มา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 กินกันกินกัน
อืมไม่อ้วนรู้ไปอย่าแดกเงี้ย
มามามากินกันกินกัน อันนี้คือมื้อเช้าเพราะว่าเรากำลังรอร้านหมูอบโอ่งเปิด
มื้อเช้า อือหือ
แล้วก็ต้องมากินอันนี้ก่อน
งั้นวันนี้จะพาไปกินทั่วทั่วเชียงใหม่นะ
ใช่ ถูกวันนี้เราอยู่เชียงใหม่วันหนึ่ง โอ้ร้านที่สองค่ะทุกคนหมูอบโอ่ง เขาอบอยู่ในโอ่งแบบนี้เลยน่ากินมากเลยอะ อบในโอ่งแบบนี้เลย นานไหมคะกว่ามันจะสุก2 ชั่วโมงมีไก่ด้วย โอ้น่ากิน สต๊อกเพียบ
เราเจอร้านนี้ด้วยความบังเอิญค่ะทุกคน
มีไก่ด้วย น่ากินอ่ะ
กลิ่นของหมูที่อบอยู่ในโอ่งมันหอมซะจนทนไม่ไหวก็เลยต้องเข้ามาลองชิม
เมนูอาหาร มาแล้วทุกคน หมูอบโอ่งนะคะ วันนี้เราสั่งมีเล้ง น้องเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำที่นี่ซึ่งเรากินกันแล้วนะคะ มันเหลือแค่นี้ แล้วก็มีตำไทยไข่เค็ม อันนี้เป็นไก่ย่างครึ่งตัว แล้วก็อันนี้เป็นสันคอหมูย่าง อันนี้เป็นหมูกรอบอบโอ่ง ลองชิมกัน อันนี้ร้านที่สองของวันนี้ไป ลุย คนเรามาเช็คอินแล้วค่ะ คืนนี้เราพักกันที่ yadanachiangmai นะทุกคนเราได้ห้องเบอร์1เราก็อยู่แบบวิว top ดาดฟ้าแบบนี้เลย นี่พาไปดูในห้อง นี่ โอ้ สวยมากเลย ดูดิ นี่ ว้า แล้วก็นี่ห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำคือแบบว่า เปิดยังไง <laughs> เป็นแบบนี้เลย เห็นได้หมดเลย โอ้ แล้วก็วิวนอกห้องเป็นแบบนี้เลยทุกคน ดูสิ โอ้มีที่นั่งด้วยอ่ะ เจ๋งมาก เนี่ยนั่งเห็นวิวโหดีมากเลย
เราแวะเข้าไปเช็คอินเพื่อที่จะเอาสัมภาระไปเก็บกันก่อนที่ช่วงบ่ายๆเราจะออกไปอำเภอแม่ริม หาคาเฟ่สวยๆนั่งชิลกันยาวๆ แล้วค่อยกลับเข้าตัวเมืองกันตอนเย็นๆ จากตัวเมืองเชียงใหม่ออกไปอำเภอแม่ริม ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ ขี่รถแป๊บเดียวก็ได้ออกมาสัมผัสกับธรรมชาติและภูเขาสีเขียวๆแล้ว คาเฟ่ที่เรากำลังจะไปเป็นคาเฟ่ที่อยู่ริมน้ำตกแม่สา ก่อนถึงม่อนแจ่ม และอยู่ใกล้ๆกับปางช้างแม่สาด้วย อำเภอแม่ริมเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับตัวเมือง มีที่เที่ยวสวยๆหลายที่เลยค่ะ หากใครไม่อยากขับรถไกล เราว่าอำเภอแม่ริมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สามารถมาเที่ยวกันได้ มีทั้งสวนพฤกษศาสตร์ Canopy Walkway ปางช้าง น้ำตก คุ้มเสือ แล้วก็วัดสวยๆด้วยค่ะ ขี่รถมาแป๊บเดียวเราก็มาถึงคาเฟ่แล้วค่ะ ไปดูข้างในกันนะคะว่าจะน่านั่งขนาดไหน
ถึงแล้วทุกคน River Rock Cafe ค่ะ
ตอนนี้ไง
ตอนนี้นะทุกคนเราจะต้องข้ามสะพานข้ามน้ำตกนะเขาบอกว่าเราไม่ควรข้าม
ไป ปะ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 
อันนี้ไม่มีคนเราควรข้าม
ปะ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 หมูกำลังข้ามผ่านหมูกำลังข้ามผ่านไปแล้วไปดิไปที่ ไปสิไม่มีอะไรเดินไป ไม่หล่นหรอกไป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  ไปเลยเร็ว
ไม่พอไม่ค่อยพยุง
ไปเร็ว ไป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  รีบเดินสิ
ทางเข้าร้านต้องเดินข้ามน้ำตกไปด้วยสะพานแขวนแบบนี้ค่ะ ซึ่งเราก็กลัวนิดหน่อยนะ เพราะว่ามันโยกเยกได้ แค่ทางเดินเข้าไปก็รู้สึกประทับใจแล้วค่ะ เสียงน้ำตกที่ไหลลงมากระทบกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆดังมากๆ เดี๋ยวเรามาออเดอร์กันที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะ แล้วก็ไปหาโซนที่นั่งกัน
ที่นี่ก็มีหลายมุมให้นั่งเลยนะคะทุกคนแบบมีทั้งชั้นบนมีแบบซุ้มเนี่ยแบบคือทุกมุมจะมองเห็นวิวน้ำตกได้หมดเลยอ่ะแบบมันจะสวยมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะนั่งโซนไหนของร้าน เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกดังตลอดเวลาเลยค่ะ แดดช่วงบ่ายที่กำลังจะลับไปที่หลังสันเขา สาดแสงลงมากระทบกับโขดหิน กับสายน้ำ ทำให้ภาพที่อยู่ตรงหน้าสวยงามมากๆเลย
ชาเขียว กับสตรอเบอรี่ค่ะกับวิวแบบนี้เลยทุกคน สวยมาก โอ้ มาแล้วนี่ของกินเล่นเราเฟรนช์ฟรายกับ fish stick นะคะ ไอเสือมันมาบินอยู่น้ำตกนี่
เรานั่งดูวิวที่นี่กันจนถึงเย็นเลยค่ะ ก่อนที่ร้านจะปิด ก็เลยเดินลงไปดูน้ำตกกันใกล้ๆ น้ำเย็นมากๆเลย
ได้ข้าวเย็นแล้วก็กลับที่พักกันจ้า ไปนั่งดูวิวกินข้าวบนท ที่พักเราดีกว่า
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like
ตอนนี้เรากลับมาถึงที่ตัวเมืองกันแล้วนะคะ เราแวะไปซื้อมื้อเย็นกันที่ร้านหมูอบโอ่งร้านเดิม เพื่อที่จะเอาไปกินหน้าที่พัก ช่วงเย็นในตัวเมืองก็จะคึกคักหน่อยค่ะ นักท่องเที่ยวทยอยออกมาหาร้านอาหารหาร้านข้าวตอนเย็นกันแล้ว คูเมืองก็ยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็ยังสะอาดเหมือนเดิมด้วย ประตูท่าแพก็ยังเป็นที่ยอดนิยมที่คนจะต้องมาเช็คอินกัน
Two hearts running wild.
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราพักกันที่ยาดานาค่ะ แล้วก็ เราซื้ออาหารอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าที่พักวันนี้เราอะหน้าระเบียงอะวิวสวยมากๆเลย นี่คือหน้าห้องเราเห็นไหม เราจะนั่งที่ระเบียงแล้วก็ทานข้าวกันแบบนี้เลยนะคะ นี่มองไปก็จะเห็นแบบ นี่ดูดิวิวภูเขาที่เราเห็นอันนั้นคือวิวดอยสุเทพนะน่ะ นี่โอ้ สวยมากเลยพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลย เดี๋ยวเรานั่งทานข้าวกันบนนี้แบบ น่าจะโรแมนติกมากเลยอะ แล้วก็อันนี้เขามีบาร์ส่วนกลางด้วยนะ ตอนเช้า นั่งได้ตอนเย็นนั่งได้ สวยมากค่ะ มองลงไปเห็นรถเราด้วยนะคะ อันนั้นคุณผู้ชายเขากำลังตั้งไฟรถอยู่ เพราะว่าขาไฟมันคลอน
พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ตามไปดูใน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning.